งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษม งานตลาดที่จะเป็นประวัติศาสตร์ด้านข้างทำเนียบรัฐบาลที่สร้างชื่อ เรียกความสนใจให้คนไทยและชาวต่างชาติที่รัฐบาลจัดขึ้น เพื่อเผยแพร่ส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพคนไทย ควบคู่ความเป็นไทยในเชิงวัฒนธรรม ตามแนวคิดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ตั้งความหวังถึงผลสำเร็จ เพื่อการสร้างโอกาสให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้า และการเชื่อมโยงการตลาดจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรง อย่างงานในขณะนี้เป็นงาน OTOP 2 AEC งานมรดกของแผ่นดินจากท้องถิ่นสู่สากล ก็ประสบความสำเร็จ มีประชาชนเข้าชมงานเฉลี่ยวันละถึง 10,600 คน และด้วยงานนี้เป็นผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ที่วางแผนทางการตลาดสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ก็ยิ่งทำให้ต่างประเทศให้ความสนใจ ที่วันนี้มีเม็ดเงินไปแล้วกว่า 53 ล้านบาท จากความสำเร็จ 11 ครั้งงานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมที่เกิดขึ้นเมื่อต้นปีมกราคมเป็นต้นมา ได้สร้างมูลค่าทางรายได้ไปแล้วกว่า 843 ล้านบาท จากผลสำเร็จที่ได้จากผู้เข้าร่วมงานกว่า 1,300,000 คนใน 10 เดือน ตั้งแต่งานแรกงานตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพ ที่ถือเป็นการพัฒนาช่องทางการตลาดสู่ต่างประเทศ ในมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท งานตลาดน้ำวิถีไทยเพื่อส่งเสริมอาชีพเชิงวัฒนธรรม ในเส้นทางน้ำของไทยในสมัยโบราณ ควบคู่กับการท่องเที่ยวเชิงวิถีไทย จนสร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการรายย่อยได้ถึง 55 ล้านบาท งานที่ 3 คืองานวิถีข้าววิถีไทย งานตลาดข้าวที่รัฐบาลต้องการกระตุ้นตลาดข้าวไทยหายาก จากตลาดชุมชนสู่เวทีโลก เป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรท้องถิ่น อย่างข้าวปากกาอัมปืน ข้าวทุ่งกุรา และไรซ์เบอร์รี่ ผลิตผลข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อสุขภาพของคนไทย ที่กำลังจะสร้างชื่อในเวทีโลก ขณะที่งานที่ 4 เป็นเทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพ ที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้สร้างเครือข่ายระหว่างเกษตรกรกับคู่ค้าโดยตรง ทั้งการแสดงและจำหน่ายผักและผลไม้ จากสหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์ การจำหน่ายพันธุ์และกิ่งพันธุ์ไม้ผล และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปผักและผลไม้
ผลตอบรับออกมาก็ดีมาก โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะขายดีมาก
เป็นโอกาสมากแหละสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้านะ คือเนี่ยอย่าง ที่ว่าที่มาเจอเมื่อวานเนี่ย อุตส่าห์เมืองนอกมาเจอและยังมีโอกาส ในแนวโน้มที่จะ ได้ขาย
และจากความสำเร็จใน 5 เดือน งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมยิ่งได้รับการตอบรับในมูลค่ามากยิ่งขึ้น รัฐบาลก็ได้เร่งเดินหน้าจัดงานสานต่อให้มากขึ้น ที่มาของงานที่ 5 นั่นก็คืองานถนนสายวัฒนธรรม ที่มีการนำเสนออาหารพื้นเมืองของแต่ละภาค ผสมผสานเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่หลากหลายที่แตกต่างกัน และเมื่อมาถึงต้นเดือนมิถุนายนรัฐบาลได้ให้มีการจัดงานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับและปลาสวยงาม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาช่องทางการตลาดของสินค้า ไม้ดอกไม้ประดับ และปลาสวยงามให้กว้างขวางขึ้น ซึ่งงานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้มีโอกาสตั้งชื่อปลากัดสายพันธุ์ใหม่ว่า ทองประกายแสดทำให้งานตลาดในครั้งนี้มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้นสร้างยอดจำหน่ายพันธุ์ปลาถึงตัวละ 5 ล้านบาท สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ในขณะที่งานต่อมาในครั้งที่ 7 ชื่องานว่า เมืองสุขภาพดีวิถีชุมชน งานส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และแปรรูปสมุนไพร สู่ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน การนวดแผนไทย หรือแม้กระทั่งการตอกเส้นจากกระดูก ที่ทำให้การนวดไทยสร้างชื่อสู่สากลมากยิ่งขึ้น
ก็ตื่นเต้นว่ามาเปิดตรงนี้ดีค่ะมีต้นไม้มีอะไรให้เราได้เดิน ซื้อหลายอย่าง
อย่างเช่นอาหารที่แบบ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัย แล้วก็ ต้นไม้เนี่ยแหละที่ชอบที่สุด
งานภาคอุตสาหกรรมไทยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สำคัญที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะภายในงานครั้งที่ 8 9 และ 10 ภายใต้แนวคิด อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของขวัญแด่แม่ ธุรกิจสร้างสรรค์และสินค้า GI และงานสุดยอด SME ของดีทั่วไทย ที่ได้นำภูมิปัญญาไทยในการสร้างกระบวนการพัฒนาเพื่อยกระดับสู่ตลาดอุตสาหกรรม การส่งเสริมภาพลักษณ์และประชาสัมพันธ์ย่านธุรกิจสร้างสรรค์และสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ซึ่งทั้ง 3 งานนี้ได้ประสบความสำเร็จ สร้างมูลค่าให้ผู้ประกอบการไปกว่า 200 ล้านบาท
ก็ทำให้ทุกคนได้ มีสถานที่ในการนัดพบปะท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนปฏิสัมพันธ์ สร้างความปรองดอง ของคนในทุกชุมชนในทุกภูมิภาคที่มาในงานนี้นะครับ ก็ครั้งก่อนๆก็เป็นเรื่องการเกษตรก็มาจากทุกจังหวัด ก็ได้มีโอกาสเจอกันในกรุงเทพ ได้มีโอกาสมาเที่ยวกรุงเทพบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนกัน
และนี่คือความสำเร็จของตลาดไทยที่มีคนไทยเป็นเจ้าของตลาด เป็นการยกระดับการค้าแบบไทยให้คนไทยไปตลาดนอก เป็นการทำการค้าเชิงนโยบายใหม่ที่รัฐบาลกำลังจะนำพาสู่สากลมากขึ้น